สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ ลูกชายเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike นะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวแทนเฮียตี๋และเฮียนกนะครับผม รถเข้าใหม่ 1 คัน mt07 นะครับผมปี 2015 จด 2016 นะครับผม อันนี้เรามาดูรอบคันกันเลยนะครับผม ชิวหน้านะครับมีพร้อมแล้วนะครับผมไฟหน้าโฉมเดิม mt07 นะครับ อันนี้บังโคลนหน้าเนาะ นะครับผมกาดหม้อน้ำมีแล้วนะครับ ครอบกันหม้อน้ำเป็นคาร์บอนแต่งเรียบร้อย อันนี้เรามีกันล้มนะครับ ผมกันล้มพร้อม ฝาเครื่องครับ ฝาเครื่องใสมากครับผมถัดไปเป็นท่อนะครับ ท่อโยชิมูระนะครับผม ดูที่ตัวสีถังบ้างครับ โอ้โห เนียนกิฟครับผมใสมากไม่มีรอยครับผม มาดูที่อีกด้าน อันนี้เรามีท้ายสั้นแล้วนะครับผมท้ายสั้นพร้อมไฟเลี้ยวไฟท้ายแต่งแล้วเรียบร้อย นี่คือรอบคันนะครับผม สวยมากครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับผม ฝาเครื่องด้านอีกฝั่งนึงนะครับผม โอเค ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 20,000 โลครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู เสียงนิ่มๆนะครับผม แม้จะเสียงนิ่มแต่พอบิดแล้วดูดันเร้าใจแน่นอนครับผม โอเค คันนี้นะครับผมเปิดราคาโจรนะครับ อยู่ที่ 139,000 บาทครับผม สนใจติดต่อ 062 835 2742 ครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ